จั่งซี้แหละว่าแม่ร้อนบ่ได้ขอจักเม็ด ไปติดแอร์ให้แม่เลย นอนเย็นสวยสวยโว้ยมีแห้งว่าสั่นจากเมื่อยๆสบาย
สบายยืนบ่
<laughs> เฮ็ดหยังก็ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อลูกเด้อว่ะ เฮ็ดอิหยังก็ให้ร่ำให้รวยหยิบจับหยังให้เป็นเงินเป็นทอง ให้ลูกร่ำลูกรวยเฮ็ดนำพ่อนำแม่ อิหยังก็ซื้อให้แต่แม่กับพ่อย่านแต่พ่อกับแม่บ่ได้กิน แม่ขอให้ลูกนี่ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮง
โอ้ยผมลงเสือเดียวพักอยู่ปรับเลย
แม่จะจน แม่จนเศร้า
แม่แม่ย่าเฮ็ดจนได้บ่ยุบ
เศร้า
ไอ้วันไปแป๊บเดียวยุบลงปรับลงฟ้องเต็มเลย
โอ้ยจะจนเมื่อยเมียไม่ให้สองบาทมันเป็นช่วงโอ้ยจะมันเนาะจะมันจะมันแก่กันไม่เท่ากันเนาะ
บ่ยอม บ่ยอมไปเขาบ่ยอมเลย
แล้วจนเศร้าหามหามเมียไม่เห็นว่าเออสิแล้วเลย
สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมา หั่น ส้มหั่นผักไว้จะคั่นส้มผัก พร้อมกันกับแม่ดองล่ะแต่ว่า หั่นไว้ จั่งจะคั่นเทื่อเดียว หั่นแล้วก็สิล้าง
ล้างแล้วแม่เนาะ
ล้างให้มันสะอาด แล้วจั่งจะคั่นบาดนี้
กะหล่ำแล้วแม่เนาะอันนี้เนาะ
กะหล่ำ
ทีนี้เพิ่นสิหั่นไว้นะครับเตรียมของไว้ครับพี่น้อง
เตรียมไว้จ้ะ
เพิ่นสิเตรียมของไว้
แล้วก็สิมา
เตรียมของไว้หั่นไว้เพื่อสิ แม่นวลว่าอยากอยากมาคั่นนำเนาะอยากคั่นรอบสอง
เพิ่นสิ จ้าเพิ่นสิ
เพิ่นสอนไปแล้วเนาะทีแรกเนาะแม่เนาะ
จ้า
บาดนี้เพิ่นสิเอาให้มันแน่นๆที่บาดนี้เอาให้มันปักๆที่บาดนี้เนาะแม่เนาะ
มันชั่วๆสมบัติ
<laughs> มันจะชัวร์เพิ่นว่ายายเหล่ นี่แหละครับอีสานบ้านเฮาครับขั้นตอนครับผม ล้างดีๆเด้อพี่น้อง
ล้างสะอาดเป็นหยังล่ะ
ได้หลายน้ำเพิ่นยายแหล่เพิ่นล้างหลายน้ำเด้อพี่น้องครับ ผมก็เกิดมาโชคดีที่แม่เพิ่นเฮ็ดส้มผักได้เฮ็ดกับข้าวได้ที่ผมมักกินเนาะแม่เนาะ
จ้า ก็คั่นก็เฮ็ดให้ลูกชายกินประจำน่ะจ้า เพิ่นว่าเพิ่นอยาก มื้อนี้คั่นส้มผักให้แหน่เด้อแม่ แม่ก็จัดให้เฮ็ดให้ลูก
สูตรของยายแหล่เด้อครับนี่ สิมาสอนแม่ดองเพิ่น นี่ เดี๋ยวพี่น้องว่าสิเอาส่วนไหนของกะหล่ำเนี่ย แกนมันเอาถิ่มหน่อยเนาะแกนมันเอาถิ่มเด้อครับพี่น้อง นี่ กะหล่ำ
กัน
อ่า ครับแกะออกเป็นใบเป็นใบเป็นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะแม่เนาะมันจังขันง่ายแม่เนาะแม่
แม่นจังคันง่ายจังแตก
มันจังแตกมันจังทั่วมันเนาะ
เฮ็ดสู่ลูกกินแต่น้อยเท่าเดี๋ยวนี้แหละ
ใหญ่เลยอันนี้
กันมาได้ก็แซ่บแซ่บแซ่บแน่ใช่ปะ
แต่สมัยหน่อยๆนี่ผมก็มักกินแต่อะไรหน่อยๆ
ลูกก็มากินอยู่แต่ไหน
อันเรา
ของมักเพิ่น
เราฟังแนนว่าไอ้ผมกินแบบไอ้ผักบุ้งนั่นเขาเจ้ายองมาเลยวะ
เออ
เขาเจ้ายองว่าตาหวานบ่
<laughs> แม่นกินผักบุ้งตาหวานมันก็นำมาสั่นเอาว่าสั่น โอ้ย มักหย่องแต่น้อยแต่น้อยเลย
อย่างอย่างตอนกินเขาอยู่คือกับแม่ลงห้องเทียมใหม่ๆนั่นกินเขาบ่บ่เพื่อนที่แม่ด่าผมเลย
กินเอากินเอาอัน มักหย่องคือกันกับพ่อเพิ่นตัว
กะลำเพิ่นลืมเฮ็ดผู้เฒ่าจังซี่หลงหลงลืม <laughs> ก็ย้อนเฮาสิเฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดก็ได้เด้อพี่น้องเด้อคือ พ่อแม่อยู่เรือนผู้เดียวนี่ คิดเบิ่งโลด เพิ่นสิอยู่จั่งใดคันลูกเต้าบ่ดูแลคันลูกเต้าบ่อยู่นำพี่น้องครับ
ลูกไอ้เต้านี่แหละ
ปัญหาถึงคราวเจ้าของ
ลูกก็ยาก
เฒ่ามา บัดบัดบ่มีไผดูแลลูกเต้าก็บ่ดูแลนี่สิคิดโอ้อาวใส่ถึงพ่อแม่ทันทีเลย แม่นบ่แม่
ห้องอีกนี่บ่ ห้อง
เอ้ยพี่น้องครับเราก็ใส่น้ำล้าง ล้างจั่งใดแม่ล้างเบาๆบ่
จะล้างนี่แหละล้างคือเฮาล้างนี่ธรรมดานี่แหละจ้ะ
ล้างธรรมดาแม่นบ่แม่ น้ำใส่พี่น้องครับน้ำใส่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องครับ ก็ล้างแนวนี้ล่ะพี่น้องครับ ล้างจักน้ำแม่แบบนี้ครับแม่
ล้างอีกจักน้ำก่อน
ว่าแต่เอาน้ำมันท่วมผักแล้วแม่เนาะ
แม่น
ล้างหนึ่งล่ะให้ ขี้เหงื่อออก ดินออกสารพิษออกแล้วแม่เนาะ
อืม
เด้อเนาะแม่เนาะ
อืม
สิ่งปนเปื้อนมากับผักนี่เราบ่เห็นเนี่ยครับพี่น้อง อย่าว่าสะอาดเราต้องล้างให้มันแน่ใจเด้อพี่น้องครับ ลืมเว้า เว้า <coughs> เว้าฮอดแม่อยู่บ้านน่ะ ลูกดูแลเนาะ เว้าบ่จบ นี่ล่ะพี่น้องครับ แม่เพิ่นอยู่บ้านเฮ็ดจั่งซี้เอาสมมุติว่าเฮ็ดจั่งซี้ล่ะครับงัวเงียงัวเงียจั่งซี้ เฒ่าเดียวเดียวหรือว่าสองตายายนี่ เพิ่นอยู่ผู้เดียวแฮ่งสิจังเด้พี่น้องครับเพิ่นก็ต้องดู ลูกเต้าเพิ่นก็ต้องการให้ดูแลเนาะแม่เนาะ
เจ็บแข้งปวดขาซ้ำ
อืม เจ็บแข้งปวดขาจั่งซี้ ก็ดูแล อันเดียวกันกับพี่น้องล่ะเฒ่าไปเนาะแม่เนาะ
ครับ อืม
คันลูกเต้าบ่ดูแลก็สิอันเดียวกันกับเพิ่นครับ เพราะฉะนั้น การดูแลแลแม่นี่ มันมีผล บุญที่ส่งถึง ชีวิตเจ้าของบั้นปลายชีวิตเนาะแม่เนาะ
แม่น
กรรมเวรมันมีชาตินี้เด้อครับ ผมบ่มีชาติหน้าดอก สำหรับผมเชื่อว่าจั่งซั้น
แม่นตัว
ผู้ใดดูแลแม่ เฒ่าบั้นไป
ไปสองสามมื้อไปติดแอร์ให้แม่โอ้ยดีใจว่าซั่น ว่าแม่นอนร้อน นี่มัน ดีใจหลายลูกเฮ็ดให้ ลูกเจริญเจริญร่ำรวยเอาไป ติดแอร์ให้ โอ้ยว่าแม่ก็พอฮ้อน ดีใจที่ลูกเฮ็ดให้ เพราะว่า บอกลูก เฮ็ดหยังก็ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อลูกเด้อว่ะ เฮ็ดอิหยังก็ให้ร่ำให้รวยหยิบจับหยังให้เป็นเงินเป็นทอง ให้ลูกร่ำลูกรวยเฮ็ดนำพ่อนำแม่ อิหยังก็ซื้อให้แต่แม่กับพ่อย้านแต่พ่อกับแม่บ่ได้กิน แม่ขอให้ลูกนี่ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮง ให้โชคให้หมานตลอดปีตลอด ชาติให้ร่ำให้รวยแม่ว่า ลูกเฮ็ดนำดีเฮ็ดนำแม่อยากได้หยังแม่ก็ซื้อให้แม่ จั่งซี้แหละว่าแม่ฮ้อนบ่ได้ขอจักเม็ด ไปติดแอร์ให้แม่เลย นอนเย็นสวยสวยโว้ยมีแห้งว่าสั่นจากเมื่อยๆสบาย
สบายอยู่บ่ พี่น้องครับ ดูแลกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิแม่นแม่ล่ะเฮานี่ ใหญ่เฒ่าปานใดแม่ก็ยังคิดว่าเราคือลูกคือเก่าเด้พี่น้อง
ไม่ลูกเนาะ หั่นต้นหอมเด้อพี่น้องบ้าน หั่นไว้ไว้ถ้าคั่น ถ้าแม่ดองแล้วเฮ็ดน้ำหลานอยู่ ล้างสะอาดแล้วก็มาหั่น
หั่นแม่นบ่แม่
หั่นแล้วก็คั่นแล้วบัด มาหั่นไว้ซะก่อน ขั้นตอนมีส่ำนี่ล่ะแล้วก็มาบัดนี้แกงทำมาคั่นเทื่อเดียว
อ่ะนี่ล่ะพี่น้องครับนี่
แม่ก็ขาวงาม
อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วแม่เนาะ
เรียบร้อยแล้วบัดเอาใส่มา
กำหนึ่งบ่ยัง
อืมใส่เลย ตำส้มตำก็ใส่เลย
อันนี้ใส่เกลือบ่แม่
ใส่เกลือ
เกลือเฮานี่เป็นเกลืออิหยังแม่
เกลือ
เออ
บ้านเฮาบ่แม่นเกลือ
บ่แม่นเกลือไอโอดีนเด้อจ้ะพี่น้อง
บ่
เกลือบ้านเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เกลือบ้านบ้านเฮานี่ล่ะคั่น
เอาคันแข่งกันไป
<laughs>
รสชาติสิคือสิคือกันบ่เท่านั้นล่ะ
แม่หนุ่ยเลาสอนอันน่ะแม่เบียร์คั้นค่ะ เพิ่นอยากคั้น ลูกชายมักกินส้มผัก ก็เลยอยากคั้นเป็น <laughs> แม่นบ่ ใส่เกลือ ใส่เกลือเพิ่ม ก็คั้นจ้า
อ่า อันนี้ของแม่ยายเพิ่นคั้นนะครับเด้อเพิ่นใส่แล้วเพิ่นว่าสิคือกันว่าซั่น ใส่เกลือคนละกะละมังสิคือกันบ่ผมว่า
คือกันล่ะ
มาลองเบิ่งเอา
นั่นก็ไปล้างออกคือกันเบิด
เอาน้ำหนักมือนำแม่นบ่แม่
อืม
เขาเอิ้นว่าน้ำหนักมือเวลาปรุงอันเดียวกันครับนี่แหละเด้อพี่น้องครับคั้นส้มผักแบบง่ายๆเนาะ
ง่ายๆเฮ็ดง่ายๆ
แต่ว่าง่ายเด้
คั้นง่ายๆนี่แหละครับพี่น้องแบบ
กว่า
ง่าย
กว่าสิแล้วเนาะ
คันคือกันบ่คือกันน่ะ
บะบาดทีนี้
ตำดำนานั่นล่ะ
ให้ให้มันยอบลงบ่แม่
ไอ้
ๆเออ
ให้มันอ่อน
มันยอบมันอ่อน
มันอ่อนคั้นส้มผักกันคือส้มผักมันกาดเนาะแม่เนาะ
อืมใส่เกลืออีกก็ได้เนี่ย
คันคั้นบ่ได้คั้นบ่เป็นน่ะมันก็กระด้างแม่นบ่ล่ะมันก็แข็ง
อืม
คันคั้นได้มันก็สิอ่อนได้สวยนะ
โอ้แม่ยายนี่ทำเป็นเซียนเหมือนเรียนมา
เอาก็อันเฮ็ดบ่เป็นแต่ว่าความคิดว่า
ก็คือแท้เด้ อืม
อันเห็นเขาคั้นมันเทื่อมันเป็นแข็งแข็งกระเดกระด้างนะ
เกลือใส่อีกไหมใส่อีก เกลือใส่อีกเลยนี่ล่ะขั้นเทียเดียวเนี่ยแต่ว่าเราไปล้าง
น้ำ คั้นให้มันได้นะ
อันนี้ได้แล้วก็ไปล้างออก
อ๋อ อ๋อ คั้นเทื่อเดียวให้มันได้เลยแม่นบ่แม่
แม่น
อ๋อพี่น้องจ๋า
ก็ไปล้างออกบาดนี้ล้างน้ำอันนี้มันออกอืม
มันสิเป็นน้ำสีเขียวออกมาเลยได้น้ำน้ำเขียวมันน่ะ
เพิ่นคั้นเทื่อเดียวเด้อจ้าพี่น้องจ๋า แล้วก็เพิ่นก็สิเอาไปล้างน้ำสะอาดจักสองน้ำสามน้ำเนาะแม่เนาะ
สองน้ำสามน้ำพุ่นล่ะ
ว่ามันประกวดไอ้คั้นส้มผักกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs>
บ่แม่นว่า อั่น คั้นแล้วเนาะ คั้นแล้วตกแลงมานอนเอกเหลก <laughs> บ่ไหวปวดแขน <laughs> มานวดให้แม่แหน่ปวดแขนคั้นส้มผักว่าซั้น
เอ้า ของยายแหละคือหยอบลงไว้แท้ของของแม่ยายคือบ่ทันห
จักเด้
เอ้า
ยอบอยู่
แม่ นี่ก็คือแม่แม่ไม่ใช่
ของแม่หลายกว่าแล้วจ้ะ
มันแม่หลายกว่า
ไม่ใช่ อ๋อเยอะกว่าด้วยแล้วก็เวลาแม่แกคั้นน่ะแกจะหีดลงไปแหม
แม่หลายกว่าอ้า
เออ เพิ่นสิหีด หีด เพิ่นสิใช้อันนี้แหมหีด
ไปเฮ็ดเบิ่งอันนั่งเว้าอยู่เพชรลองเบิ่งกันนะ
ฮะ <laughs>
ไปกันนะนั่งเว้าอยู่นี่
เกลือใส่อีกเกลือใส่อีกใส่หลายๆบ่
ใส่หลายก็เค็มเด้อ
มันบ่เข้มดอกเราสิได้ล้างอยู่มันแม่นสิเอาเลยลูกล้างออก
ล้างค่ะมันล้าง
แม่ยายมันคั้นเด้อครับ กิจกรรมผู้เฒ่าเด้อครับพี่น้อง
แค่นั้น
อันนี้กิจกรรมผู้เฒ่าครับอันนี้ จะเป็นฟองบ่นี่แม่ฟองฟองคือฟอง
ฟอง ฟองน้ำเขียวน้ำสมพักนี่แหละน้ำ
เห็นว่าการสุภาพสิว่า
อืมนี่ครับพี่น้องนี่
สมพักทั่วกันนี่แหละ
นี่จะเป็นฟองหมดเนี่ย
สมพัก
บางอย่างแหละกันจะเป็นฟองหมดเนี่ย
ไอ้ยังกับสร้าง การสุภาพนี่ก็สิว่านี่บ่การสุภาพนี่ก็ก็มีคู่เพื่อนได้
อืม นี่นะพี่น้อง
การครูบาอาจารย์ได้นี่ เป็นไหนวิชาได้พี่น้อง
อ้าวคือบอกคือส่งเศร้าหักทั้งนี้เออ
เอา
เออคือส่งเศร้าหักเนาะเนาะ
อันนี่ก็ครูบาอาจารย์ได้นี่
ได้ลงเลย ได้ลงเลยไป
อันเฮ็ดแอร์สุภาพนี่ก็มีคู่ก็เอิ้นไอ้ยังก็มีคู่เพราะฉะนั้นจะลบดูครูบาอาจารย์
เออมาแล้วบ้านนี้
เขาหายังมากอะเป็นคู่ ลูกเต่าจำเอาเลย ไหนเห็ดผ้าเห็ดผ้า
ใส่ถุงมือมายังนี่
ขันลองขัน
ฮะ
ลองขัน นะ
กันดีๆนะ
ชอบแล้ว ชอบชอบ
ว่าสิไปลงคันข้อข่อยได้ยังแรงนั่น
ไหนไหน
ซอยยังขันเด้อพี่น้องเด้อ
นั่งมาแต่จังไหน
เป็นไงมวนเนาะ
โอ้ยผมลงเสือเดียวพักอยู่ปรับเลย
แม่จะตัวนี้แม่จะเป็นเศร้า
แม่แม่ย่าเฮ็ดจนได้บ่ยุบ
เศร้า
ไอ้วันไปแป๊บเดียวยุบลงบับลูกฟองเต็มเลย
ไหนลอง
โอ้ยอย่าจนเมื่อยเมียไม่เห็นสองบาทมันเป็นช่วงโอ้ยจะเป็นเนาะจะเป็นจะเป็นแก่ไม่เท่ากันเนาะ
บ่ยอม บ่ยอมไปเขาบ่ยอมเลย
แล้วจนเจ้าหามหามเมียไม่เห็นเออสิแล้วเลย สีงามดิ
อืม
สีพอดีเลย
งามน้อยเดียวน้อยเดียวอยู่เนี่ย
นี่นะก็จังกันไหม พักข้างไหนอยู่
แกกินสามคำของเพื่อนเลยได้จ้ะกันแล้ว
ผู้ใดเห็นขั้นตอนวิธีทำแล้วคันนี้คันสามารถเอาไปเฮ็ดกินได้เด้อพี่น้องครับคันผู้ใดขี้ข้านเฮ็ดทักทักขอความเข้ามาเด้อครับพี่น้อง
ขายได้อยู่แล้ว
คันผู้ใดคันผู้ใดขี้ข้านเฮ็ดนี่ทักขอความเข้ามาเลยครับ
ใส่ของแม่ ก็เดี๋ยวนะ
แรงแม่ได้บ่
ใส่ของพ่อ
ไหน
ต้องทำอะไร
เดี๋ยวนะฮะอันอันนี้อันนี้ของของยายแหล่เนาะเพิ่นว่าได้แล้วแม่แบบนี้
อ่าได้แล้ว
ให้มันเป็นแบบนี้คือว่าได
เอาของกันนี่เดี๋ยวมันก็อ่อนมันก็
มันอ่อน
อ๋อไอ้ผักมันอ่อนนะครับเด้อพี่น้องครับอ่อนสวยๆอ่อนแล้วคือสมผักเขานี่ล่ะงามกินนี่แต่ว่าก็สิไปล้างมันมาแบบนี้
อ่อน
เวลาล้างน้ำเกลือออก
แม่นบ่
แม่นก็น้ำใส่ไหม กระปุกรสแล้วเลยบัดนี้
นี่พี่น้องนี่มันได้นี่นี่ได้แล้วนี่ได้แล้วนี่กะละมังอย่าฟ้าวเด้อ
เอาเลย
นี่ได้แล้วนี่ในแบบนี้เขาเอิ้นว่าได้เนาะ
เอาแล้ว
มาครับได้ได้แล้วได้ไว้ได้แล้ว
ต้องใส่
ตั้งแค่ตั้งน้ำมันออก
ตอนนึง
มาจังล่าง
ปั่น
เออมันใส่อันนั้น
แบบ
เดี๋ยวจะหาอยู่ไง แล้วเอาใส่
คือพอตอนศูนย์ศูนย์นั่นแหละจ้ะ น้ำมันต้องออกดี
คิดฮอดตอนบ่ถึกเลข
เออคิดว่าตอนมาถึงเด็ก อ่ะ ปั่นแล้วก็ใส่หม้อจ้ะ
บัดนี้ก็มาล้างเนาะแม่เนาะ
อืมยัง
นี่พี่น้องเอาล้างเด้อบัดนี้ครับ อืม เพิ่นล้างจักน้ำแม่ครับนี่
สองสามน้ำคนละ
จนใสขึ้นมา
อืม
ล้างสองสามน้ำเพิ่นว่า ครับ ใสๆจนก็ใสแล้ว ทำงานอยู่ลูก น้ำที่สองเป็นบ่นี่
ที่สาม
นะน้ำที่สามครับอันนี้น้ำที่สาม นี่คือว่าน้ำที่สามเพิ่น
นี่
เออเขาถึงสวย
น้ำท่วม
เขาถึงสวย
เอาละเอาละเอาละลูก
ใส่เกลือลงไปจ้า
บอกน้ำแม่
ข้าวเหนียวนะคะทุกคน ข้าวเพื่อที่เฮ็ดให้มันสมเนาะแม่เนาะ
ลุกลงไปหลดเนี่ย
ใส่ข้าวลงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปั้นสองปั้น
ช้อนลงอีกใส่จักหน้อยช้อน เออพ่อ
ช้อน
พ่อ
โอเค
เทเลยอีกจักหน้อย เออ เออ
สอง
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่างมันหวานโพดทำ
อ๋อซ้ำซ้อนหนึ่งอะไรเนาะ
นั่นแหละใส่ลงไปโหลดแม่ นั่นแหละครับโอเค
ของเรียน
อย่างมันเลี่ยน พอโดนได้สมมันหอนๆจังสิ
ใส่แค่นี้ค่ะพี่น้องว่ามีหยังหลาย
บ่มีหยังหลายดอกค่ะไม่เท่านี้ล่ะ
แล้วก็เอาถิ่มไว้เนาะแม่เนาะ
จ้ะเราทิมไว้บาดนี่มื้ออื่น
มือแรงก่อน
มื้อแลงนี่ก็เป็นละล่ะ
เออมื้อแลงก็กินได้เลยล่ะแต่ว่ามื้ออื่นนี่มันสิสมแห้งอยู่เด้
เออมือแรงนี่เอาเขาไว้อืม
มื้อแลงนี่ ยายนี่มักพอดีพอดี
ตอนนั้นใส่พอดี
มื้อแลงนี่
มือแรงเอาเข้าตู้เย็นเดี๋ยวให้หอดมืออื่นมันสิสมโพด
อืมปั๊บเลยลูกปั๊บเลย
เบิ่งกันนะเบิ่ง
ขี้ไป รู้ไหม
นอนบ่อิ่ม
เบิ่งดากดู
มีอยู่นิดนึง เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว หายแล้ว
อืมแซ่บทำนี่ล่ะพอดี อร่อย
เสร็จแล้วค่ะทุกคนเอาไว้หนึ่งเอ่อตอนเย็นก็กินได้ค่ะหรือว่าหนึ่งคืนเนาะ
เสร็จแล้วค่ะ อ่า
ตอนเย็นน่ะพอดีคันผู้มักเปรี้ยวมื้อ
ผู้ใดมากินสมก็
อื่น
มื้ออื่นค่ะผู้ใดมากินพอดีก็เด็กๆก็ได้ละค่ะไปละค่ะวันนี้ ไปละค่ะ <laughs> เห็นกับเขาวกับน้ำต่อจ้ะพี่น้อง